เฮ้ยไปเรียนกลับมาเหนื่อยจังเลยวันนี้วันหยุดยาวด้วยแฮะ เดี๋ยวไปชวนพี่ฝนไปเดินเล่นข้างนอกกันดีกว่าพี่ฝน
อะไรอ่ะ
พี่ฝนว่างเปล่า
ไม่ว่างอ่ะรดน้ำต้นไม้อยู่
โอ้เดี๋ยวฝนก็ตกแล้วไปรดน้ำทำไมต้นไม้เนี่ย
มันจะตกได้ไงพี่เอกมันหน้าหนาวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ตก เดี๋ยวไปเดินเล่นกับพี่เอกดีกว่า
เฮ้ย ไปเดินเล่นหรอ
มามามา
ไปเดินที่ไหน
เฮ้ยพี่เอกอยากรำลึกความหลังจากตอนเป็นเด็กๆอ่ะ
ความหลงความหลังอะไรพี่เอก
โอ้ยก็ตอนที่เราตั้งแก๊งกันไงแล้วพี่ฝนเป็นหัวหน้าแก๊งก๋องแก๊งอ่ะ
โอ้ยจำขึ้นได้แล้วนึกขึ้นได้แล้ว
ตามมาตามมาเดี๋ยวพี่เอกจะพาไป
นี่อมยิ้มเลยนะเนี่ยว่าเราเป็นหัวหน้าแก๊งก๋องแก๊งอ่ะ
<laughs> นี่พี่เอกยังเก็บจักรยานสมัยเด็กๆไว้อยู่เลยนี่ไง
เฮ้ยจริงดิ
ใช่ตอนที่แบบพี่ฝนรวมตัวแล้วตั้งแก๊งก๋องแก๊งอ่ะ
โอ้ จักรยานคันเนี้ยเราจำได้นะมันมีความทรงจำเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ
หลังจากที่พี่ฝนไปโดนรถชนมารอบที่แล้วไง
อย่าไปพูดถึงมันเลยยังเจ็บก้นไม่หายเลยนะ
อ่ะไปปั่นยากนิดนึงนะแต่ดูดีตึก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 
พี่เอกพี่ฝนขับตามไม่ทัน
<laughs> อุ้ย อุ้ย โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
สงสัยดูท่าทางแล้วนะพี่เอกคราวนี้พี่เอกต้องเจ็บตัวแน่นอนเลยอ่ะ
ไม่หรอกพี่เอกจะพาไปเที่ยวในเมืองนิดนึง
ที่นี่มันมืดแล้วนะ
นี่แหละกำลังดีเลย
มันมืดแล้ว
ไปได้ไปได้ไปได้
แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าจะไปตรงไหน
พี่เอกก็จำไม่ได้อ่ะมันมีแบบเป็นชิงช้าที่แบบมันลอยขึ้นลอยลงได้เองอ่ะ
เฮ้ยมันจะน่ากลัวเกินไปเปล่าพี่เอก
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่คนนี้เราเคยเจอมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วไม่ใช่หรอ
ทำไมเขาไม่แก่ลงเลยอ่ะ
เขาเป็นแวมไพร์หรือเปล่าอ่ะ
แวมไพร์เลยเหรอ
น่าจะใช่นะสมัยเด็กๆก็หน้าเงี้ยโตมาก็หน้าเงี้ย
เฮ้ยต้องไปทางไหนอะพี่เอกลืมอะ
เราจะรู้ไหมอ่ะ
ทางนี้ละกันมันขี่ลำบากนิดหน่อย <laughs> ขามันสูงเกินตอนเนี้ย เฮ้ยระวังรถพี่ฝน
นี่อะไรแยกนี้อ่ะพี่เอกจำได้ตรงทางม้าลายอ่ะที่พี่ฝนโดนชนอ่ะดังเป้งเลยอ่ะ
พี่ฝนไม่ดูอ่ะ
แล้วคราวที่แล้วอ่ะปุ๊กปิ๊กกับโบโบอ่ะก็โดนไปด้วยอ่ะดิ
มามามาปั่นดีๆกระโปรงเปิดแล้ว
ไม่เป็นไรใส่กางเกงซับในมา
<laughs> เอาตามพี่เอกมาเร็วตามมาตามมาทางนี้แหละ น่าจะเลี้ยวไปทาง ไหนนะทางนี้ละมั้ง
พี่เอกระวังรถมา
พี่เอกก็ดูอยู่เอ้ยทางไหนอะซ้ายหรือขวา ขวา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 
เฮ้ยเอาแน่ๆเอาแน่ๆปั่นตามไม่ทันแล้ว
ไปทางขวาเพราะว่าพี่เอกจำได้ว่าต้องไปตรงต้นซากุระน่ะ
รอด้วย
มาเร็วๆ
เฮ้ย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 ทำไมปั่นเร็วอ่ะตามไม่ทันแล้ว
มันมีข่าวลือว่าตรงนั้นน่ะมันมีสิ่งที่แบบเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอ่ะ
อะไรอีกอ่ะ
มันเป็นแบบเหมือนจะเป็นชิงช้าหรืออะไรเนี่ยมันแกว่งเองตอนคืนน่ะมาเร็วมาเร็ว
แล้วมันจะดีเหรอพี่เอกไปมันจะดีเหรอ
ดีดีดีพี่เอกว่ามันอยู่แถวนี้แหละ เอ้ยอยู่ตรงไหนอะเขาบอกอยู่แถวสวนซากุระเนี่ย พี่ฝนมาเร็วๆ
รอด้วย
โอ้พี่ฝนนี่ช้าจริงๆเลย อ้าว
พี่เอก
หายไปไหนซะแล้วมานี่แล้ว
ช่วยด้วยติ
โอ้
ดน้ำอยู่ตรงเนี้ย
อะไรอ่ะแล้วพี่ฝนไม่ปั่นอ้อมมาแล้ว
หนามอ่ะหนามมันเกี่ยวขา
โอ้โหช้าจริงๆเลยมานี่มานี่
ไม่ยอมมาช่วยเรียกตั้งนาน
นี่มาดูตรงนี้ดิกลางคืนก็สวยดีเหมือนกันนะ
พาเรามาอะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ
อยู่ดีๆก็บอกมารำลึกความหลัง
นี่
อะไรอ่ะ
หันมาดูดิ
อะไรอ่ะ
นี่ไง
อะไรอ่ะ
อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะโบสถ์เหรอ
ก็ใช่อ่ะดิทำไมอ่ะ
สวยสวยสวย แต่ว่า
อะไร
เราไม่ได้มาโบสถ์เราจะไปตรงนี้มันเป็นแบบ เป็นเหมือนสนามเด็กเล่นอ่ะตามมาเร็วตามมาเร็ว
สนามเด็กเล่นมันอยู่อีกฝั่งนึงไม่ใช่หรอ
นี่ไปทางนี้ได้มันขี่ขึ้นบนนี้ได้เนี่ย มาเร็ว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 
นี่มันทางรถเล็กนะพี่เอกระวังนะเดี๋ยวมอไซค์มาแล้วชนหน้าหงายนะ
รถเราก็รถเล็กไงมาเร็วๆดิเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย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 รอด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด้วยดิ
โอ้ยพี่ฝนพี่เอกเจอแล้วพี่เอกเจอแล้ว อ้าวอะเดะ เฮ้ยหายไปไหนแล้วเนี่ยพี่ฝน พี่ฝน อะไรเผลอแป๊บเดียวหายไปแล้ว เฮ้ยหายไปไหนโอ้โหมืดตึ๊ดตือแล้วหลงไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปขี่ตามดีกว่าเอานี่ไง
ทำไมไม่รอเราเลยอ่ะ
ขี่หลงไปไหนมาเนี่ย
ก็ไม่รู้ดิหาตั้งนานใจหายหมดเลยเนี่ย <laughs> นึกว่าจะไม่เจอกันแล้วเนี่ย
ไม่ใช่แล้วมาทางนี้พี่เอกเจอแล้วนี่ไงมาดูนี่ดิ
พี่เอกมันมืดแล้วนะ
มาดูนี่ก่อนเถอะสุดยอดเลยอะ
เฮ้ยพี่ฝนคิดว่าเราเปลี่ยนหน้าที่กันหรือเปล่าสมัยเด็กๆก็พี่ฝนเป็นคนพาพี่เอกไปหาความลับไม่ใช่หรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอกพาไปหาความลับตอนโตแทนแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยน่าอะไรอ่ะ
นี่ ดูดิไม่มีคนด้วย
เฮ้ย พี่เอกอะไรอ่ะ
มันหมุนแถมหมุนแบบ360องศา
เฮ้ย อย่าเข้าไปเลยอย่าเข้าไปเลย
เฮ้ยมาดูหน่อยมาดูหน่อย
ดูอะไรอ่ะ
นี่ไงมันหมุนเองมาดูดิ
พี่เอกมันน่ากลัวเกินไปกลับบ้านเถอะ
เฮ้ยลงรถมาได้แล้วมาเร็ว
กลับบ้าน
มาตะขี่รถมาทำไมเนี่ย
ขี่ไว้ปลอดภัยกว่าเผื่อซิ่งได้เลย
นี่ดูดิฟู่ขึ้นไม่ได้อะพี่ฝนพี่อยากขึ้นอะ
พี่ฝนคิดว่านะมันน่าจะเป็นแรงลมหรือเปล่า
ลมอะไรหมุนเป็นรอบๆเลยมอเตอร์ก็ไม่มีด้วยอะ
ลมนั่นแหละลมพัดอ่ะ
โหจะกลับบ้านแล้วเหรอ
กลับบ้านเถอะมันน่ากลัว
ไป เดี๋ยวกลับผ่านทางหน้าโรงเรียนแล้วกันอยู่แค่ตรงนี้เองเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปข้างหน้าใช่ไหม
ก็น่าจะใช่นะ
มันทำไมมันมืดๆอ่ะ
ก็มันมืดละดิ2 ทุ่มแล้วไม่รู้เรื่องมั้งเลย
ทำไมไฟมันน้อยจังเลยไม่ค่อยสว่างเลยอ่ะพี่ฝน
หิวข้าวแล้วด้วย
ไปทางไหนต่อนะเดี๋ยว
เดี๋ยวกลับบ้านเอ้ยอะไรอ่ะพี่เอกเป็นไร
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมองไม่เห็นไง
กลับบ้านพาไป กินข้าวด้วยแวะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แถวบ้านก็ได้
ระวังรถระวังรถอ้าวไปไหนอีกแล้วเนี่ย พี่ฝน ไปไหนอีกแล้วอ่ะเอา
เฮ้ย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 ทำไมปั่นไม่เร็วจังเลยอ่ะตามไม่ทันทุกที
เฮ้ยขาพี่เอกยาวพี่เอกต้องปั่นช้ากว่าดิ
แล้วนั่นจะไปไหนอะ
พี่จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไงผ่านมาเจอแล้วนี่ไงหน้าโรงเรียนเราใช่ปะ
ก็ใช่ดิโรงเรียนเรา
ใช่นี่ไงใช่ใช่ใช่
ไปขี่ทำไมกลางถนนน่ะ
เฮ้ยพี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกขอแวะเข้าไปดูหน่อย ปกติจะมีแบบคุณครูปกครองเขามา เดินวนๆอยู่อะ
ป่านนี้เขากลับบ้านไปแล้วละมั้ง
เออใช่จริงด้วยเขากลับบ้านไปแล้วโอ้ยโรงเรียนเรา
งั้นเราก็กลับบ้านเถอะพี่เอกกลับบ้านกลับบ้าน
แบบน่ากลัวมากเลยอะ
จะเข้าไปทำไม
พี่เอกอยากลองเข้าไปพิสูจน์อะไรกลางคืนหน่อยว่าโรงเรียนเราเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยพี่เอกพี่ฝนกลัว
เฮ้ยเขาเปิดไฟทั้งตึกเลยเนี่ยมาดูดิ
เออก็สวยดีเหมือนกันนะนานๆได้มาโรงเรียนตอนกลางคืนไม่เคยมา
เออมาเหอะ
ประสบการณ์ใหม่
พี่เอกว่าไม่มีอะไรหรอก มีคนชอบเล่าเรื่องผีนะแต่ว่าพี่เอกว่ามันไม่น่ามีนะเราก็มาเรียนทุกวันนี่นะ
เฮ้ยพี่เอกเมื่อกี้พี่ฝนได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ พี่เอก
เดี๋ยวเฮ้ยอะไรอะ
พี่ฝนได้ยินเสียงอะไรอะเอ้ยอะไรอะ
อะไรแวบๆไหนเอ้า นี่มันหุ่นยนต์แม่บ้านของคุณครูห้องคอมนี่นะ
พี่เอกกลับบ้านเถอะ
โอ้แล้วเขาทิ้งไว้โรงเรียนเลยเหรอเฮ้ยเปิดไม่ได้พี่ฝน
กลับบ้าน
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
พี่ฝนเริ่มไม่ไหวแล้วนะ
ไม่มีอะไรห้องประชาสัมพันธ์
เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว
เงียบมากเลย เป็นไรอะปวดฉี่เหรอ
เออ <laughs> กลับบ้านเถอะ
<laughs> เฮ้ยข้างนอกก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย โหเป็นเรื่องราวแบบหลอกเด็กแน่เลยใครน่าบอกว่ามันจะมีผี พี่เอกว่าไม่เห็นมีเลยอะ
ไม่มีก็กลับบ้านนี่หลายกลับบ้านแล้วนะชวนกลับบ้านหลายรอบแล้วนะอย่าหาเรื่องเลย
หรอเฮ้ยพี่ฝนเราลงจากรถกันดีกว่ามา
ไม่เอาอ่ะไม่อยากลง
เอานะไปเถอะเชื่อพี่เอก
จะไปไหนอีกเนี่ย
เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่าเพราะว่าชั้นล่างเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันโล่งๆอ่ะ
เวลาจะไปไหนซนๆทั้งทีนะชอบชมว่าเราสวยตลอดเลยอ่ะ
เอ้ยเอาหน้าไปด้วยกันหน่อย
ไม่ต้องชมก็ได้เรารู้ดีว่าเราสวย
เฮ้ยเผื่อมันมีตัวอะไรเราจะได้ไปเล่าให้เพื่อนๆเราฟังตอนเช้าได้ไง
ก็ดีเหมือนกันนะ
เออมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
พี่เอกว่าก็ไม่มีอะไรดูดิห้องคอมเฮ้ยทำไมเขาเปิดคอมทิ้งไว้อ่ะ นี่คุณครูต้องแบบเปิดคอมไว้ขุดบิตคอยน์ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรของพี่เอก ก็โครงกระดูกโรงเรียนที่เราเอ้ยอะไรอะเอ้ยพี่เอกเอ้ยพี่เอก
โอ้ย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  โอ้ยพี่ฝนโอ้ย
อะไร ช่วยด้วยพี่ฝนติด
มันต่อยพี่เอกอะ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ ไม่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 
อ้าวเฮ้ยพี่ฝนโดนต่อยนี่นี่นี่แน่
ช่วยด้วย
นี่นี่ นี่ต่อยพี่ฝนเหรอต่อยพี่ฝนเหรอต่อยเหรอนี่นี่
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เป็นไงบ้างไอ้เจ้ากระดูกอ้าวพี่ฝนหาย
ช่วยด้วย
พี่ฝนรอเดี๋ยวอย่าวิ่งมั่วพี่ฝน พี่ฝนพี่ฝนอย่าวิ่งมั่วพี่ฝนอ้าวไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวหาย ไปไหนแล้วออกไปข้างหน้าหรือเปล่าพี่ฝน พี่ฝนไม่มีไม่มีอ้าว ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย หลงไปห้องไหนแล้ววะ พี่ฝนทางขวาไม่มีทางซ้ายไม่มา เฮ้ยหรือว่าขึ้นไปชั้นบน พี่ฝน พี่ฝนอยู่เปล่าไปไหนแล้วโอ้โหตายแล้วเนี่ย พี่ฝนแย่แล้วไปไหนแล้ววะ เฮ้ยทำไงดี ทำไงดี พี่ฝน โอ้ไม่น่าเลยไปอยู่ตรงไหนเนี่ยแล้วพี่เอกจะหาเจอหรือเปล่า เฮ้ย สวยแล้วทุกคน ทำยังไงดีพี่ฝนหาย พี่ฝน